ดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวเฉิมเนาะค่ะจะพาพี่น้องนี่ล่ะมาเก็บปลาคอนเนี่ยค่ะเพราะว่าเพิ่นสูบน้ำออกจากไร่นาสิว่านเขาเนาะค่ะปลาธรรมชาติเด้อค่ะมาเบิ้งพี่น้องพุ่นน่ะน้ำเริ่มบกแล้ว เก็บไปก็ได้หลายแล้วล่ะค่ะพุ่นน่ะ ตักกันค่ะพุ่นน่ะหาพี่น้องเบิ้งเนี่ยเถอะ
แม่นเบิดเลยครับ
เมนหมดเลยปลาหลวม
โอ้ครับ เขียนนี่เลยครับบัดนี้
ปลาหลวมค่ะ อันนี้เขากระเตะละ ตักเลยนะค่ะ แล้วค่อยขึ้นไปแยกเอาของถึง ปลาขาวปลาสร้อยเนาะ ปลากระเดิด ปลาตองน้อย ปลาตอง ตองหลายอยู่
เต็มเลยเนาะ
เต็มเลยค่ะคุณลูก
เนี่ย
อันนี้เป็นหนองหลุงเนาะค่ะเนี่ยพี่น้องเบิ้งคุณน่ะเพิ่นสิดูสูบน้ำละ เลยพาพี่น้องเนี่ยค่ะมาเก็บป่าเมื่อนี่ เอาเทก่อนปะ
เอาไปเทกันเลย
เอาใส่กระสอบนะ
ตักใส่กระสอบเลยเหรอ
ไปที่นี่ก็เป็นน้ำโขง
เต็มเลยเนาะพุ่นน่ะ
สั่นบ่ได้เด้ โอ้ยอยากจังใดดีพี่น้องเบิ่งดูค่ะ
ปลาคอเสีย
จังใดดีบุ
ปลาน้อยกินปลาคอไปเนี่ยครับ
ปลาข้อขึ้นไปให้ไหนบุนี่
แล้วป่ะครับปลาน้อยกินปลาคอไปแล้วป่ะ
โอ้พี่อยากเจอไทยเป็นพี่น้องมึงคุณน่ะ
ปลาน้อยกินปลาคอไปแล้วปลาน้อยหลายๆ โอ้เพียเถอะ
จังหมาล่ะ บนยูทูบ หมาพี่น้องมวนๆค่ะ เดี๋ยวตักกระสูบมือได้ปะบุญ
ครับพี่น้อง
นะ มันก็ออกนะ ตกเต็มมือ
<laughs> ยัง
ตาย มือเร็วกว่าพี่น้อง แบกไหวปะ
พุ่นน่ะ เต็มเลย เริ่มควันแล้วครับ
เพิ่นสิมาไถแล้วเหรอ
แต่เธอลงไหลแล้วลงจวดแล้ว
ล้างไหล
ไหลแล้วครับไหลลงไปลุมแล้ว บ่รู้ไปตามน้ำนี่เนาะบืนขึ้นเทิงอย่างเดียว
ลง ฝาจะกวนน้ำก็เถอะ
เต็มเลยครับ ตากเอาไหมนี่ดิตากเอาไหม ตากเอานี่ เต็มเลยครับ
ลายกระดอกกระเดือนะ แค่ตักมันก็ โอ้ยเก่งนะ ไม่อยากสวิงมันน้ำหน้า มันเขาต้องมาพอดีเลยดิเนี่ยเธอ
หมดแล้วครับเดี๋ยวให้มันทอดกันนึง นี่ครับบกแล้วครับดิปลา
เพิ่งเอาให้เนี่ยเธอตา
ช้อนเนี่ยคุณเอาปากกาหน่อยเถอะ
ร้อนเนาะ
เต็มเลยครับ
ซ้อนปลาขาวตุ้ย
ปลาขาวงามดีครับ
เดี๋ยวจอหูเพิ่นจะ
เจ้าหูไปใส่หูน้ำป่ะ
มันลงมาพี่
โอ้วันนี้ขอนมีแต่ปลาขาวกับปลาตวง
ปลาขาวก็จะเริ่มหงายท้องแล้วดอก
คุณครับเต็มเลย
โยคะอันนะค่ะ
เจ้าควางป่ะ
<laughs>
เต็มเลยตัวเนี่ยคนไหนข้างหลังคนไหนเหรอนี่ว่าไปเลย
เดี๋ยวให้มันบกหน่อยก็ มันก็เก็บง่ายอยู่ ปลามันเต้นแวบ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 
มันจะปลาขาวครับหนาไม่ตีกี่ตม
อ๋อเมื่อยกี่ตมพี่น้อง
ครับ ควันแล้วครับพุ่นน่ะ
ไอ้นี่เขาบอกเพิ่นหลงสึก เขาก็จะเก็บก้อนละตี ไหวปะตอง
ตาก็เลยไปเถอะไปเลยป่ะ
ตักกันตะกร้าปะอยู่
พุ่นน่ะ เตรียมเลยครับ
เขาลืมเอาสตออัน
สวิงมาครับ ปลาตองงามนี่แน่ๆแม่นเบิดน่ะ
โอ้ยอีหยังเนี่ย
ปลาตอง
ปลาตองหรือปลาดุก ไปยังเส้น
ปลาดุกป่ะครับดูปลาตอง
ได้ละ
ไปอย่างเถอะ
ได้ละก็เห็น
มูตุ่มเก่งใช่ไหมไม่เป็นปลาดุกป่ะเถอะ
จากเหลียวก็เห็นเลย
นี่หอย
โอ้ยโอ้ยหอย
นี่ครับ
โอ้กุ้ง
อาชีพเก่ามาแล้วครับสาปลาครับ
เอาก็ได้ตัวใหญ่แท้
สาเป็นบัวเป็นบัวเลือดเนี่ย
ปลาหลายพวก
เตรียมเลยครับ
โอ้ยอย่างก็ปลาเต็มแล้วนี่
เตรียมแล้วครับผม
เทใส่กระสอบด้วย เอาสวิงมานำ
สาปลาครับ
ปลากันพี่น้อง
เอาที่บวกที่ระบวกครับผมนะ ไปครับ
เมื่อเราไปเถอะ
ใกล้ละ เอาอีกกันเอาอีกกันอีก3คู่
คุณน่ะ
ลากไปแล้วครับลากไปแล้วครับกระสอบหนึ่ง ไปเอาเก็บมาเถอะ เดี๋ยวตักกัน
เดี๋ยว นี่จะไหลลงหางเก่า
มือถังเก่าพอละเก็บซะ
เลย เก็บไปนี่นะก่อน
เตรียมเลยครับปลาขาวปลากระเดือดโอ้ปลาตองหลายเถอะ
ตองได้
ไม่ใช่ปลาตองน้อย
ตองน้อย ตองเล็กแต่ว่าปลาตองเนี่ยก็เพิ่นเอิ้น ปลาตองแตบ คือไปอยู่เหรอครับพี่เอา
มือบ่ตอมบ่เถอะน่ะเพิ่นคือมือตอมเนี่ยเพิ่นคือกว่าบ่กว่าบ่
บ่เพิ่นว่าปลาตองมันปักโอ้ยอหย่างก็ ขีบมันนั่นขมไง ยามันบาด
คุณครับแต่ละบวกหน่อยๆไล่ไปตามบวกตามบวกครับบัดนี้
บ่ได้ใส่ถุงมือ
เหลืออีกหลายบวกอยู่ครับ
ตองนี่ เก่งกว่าหมู่ หางเสดิร์ดดิ้ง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  หลายมันจะปลาตองเนาะ
ว่าช็อกเกอร์ครับ
นั่นละเขาตกใจนั่นละเอาไป
กินอยู่วันนี้ปลา
กินได้อยู่ดิขันตัวใหญ่ๆน่ะ
เป็นเฮ็ดหลอดครับ
เอ้ยย่านปลาตีนบัดนี้
เสียบ แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่บ่
เคยกินอยู่
เตรียมเลยครับ
โอ้ยโอ้ย ตองหลายนี่
ปลาตองไหล
ก็อยากอันนั้นนี่ก็อยากเอาไปผ่าเลยตา
เตรียมเลยพี่เถอะข้างหลังอีกนี่ปลาสูด
เดี๋ยวเขาปล่อยอันนี้ก็ ปล่อยมาแองลำเรานี่เขาก็ได้เก็บแองนี่
ปลาสูดครับปลาสูดเหลือหลายอีกครับปลาขาว ขนาดช้าไปเลยมาอีกครับ
นี่ เป็นลายอ่ะปลาตองอ่ะ
เต็มเลย คุณ
<laughs>
นี่ก็ยังไหลครับคุณเต็มเลย ปลาสลิดครับปลาสลิดเถอะปลาสลิด เอาพี่ปลาสลิด
กันไว้กันไว้ กันไว้
เอาสิเบิดแล้วเอาบวกเอาเบิดเป็น เอาเบิดเทละบอเทละบอไปครับ
โอ้ย
มาหากินข้าวอยู่ทงน้ำมันนี่ ปิ้งปลาเนาะ
ปิ้งปลากระเดิดปะ
ปิ้งปลากระเดือด
มาปลากระเดิดเป็นไรเขากับปิ้งปลากระเดิด
เห็นปลากระเดือดแล้ว พอเราอยู่แล้วก้อยเนาะ
ปลาก้อยแซ่บเนาะ
ปลาก้อยแซ่บผักมุน
ปลาก้อยแซ่บต้องปลากระเดิดสายาไหม
ไปครับ บ่แม่นดอกปลาดุกมันปักมือ
แม่นดิน่ะ
ปลานี่ล่ะปักมือมันน่ะ
ปลาดุก
นั่นล่ะ
เด้
เอาแม่
บ่
เอา ย่านปลาดุกวะนี่
วางมือกับปลาดุกแล้ว วางมือกับปลาดุกแล้ว
พี่ได้เตรียมเลย เบิดน้องมีปลาดุกตัวเดียวครับปลาน้อยกินเบิดครับ บวกกันหน่อยก็หลายครับ
ถ้าแม่นว่าอันนั้นเอาถังมาน้ำนอนเถอะเนาะ เอาแบบว่าค้างเป็นตัวเป็นๆเลยเนี่ยไปเทลงสาเขาเลย เขาเลี้ยงปลากระเดิดเอาค่ะ ปลานิ้นปลายังไม่ต้องเลี้ยงปลาเถอะเลี้ยงปลากระเดิด ไป
ได้ครับหลายๆ ตักครับ เต็มเลยครับปลา
แต่จังสี่คือกันแม่น
เนี่ยค่ะ นี่แหละพี่น้องผลงานเนี่ยค่ะเบิ้งอันนี้เป็นปลาขาวพวกนี้ก็เป็นปลาตอง
ลอง
ปลากระเด
ปลากระเดือด
ิดค่ะอยากซุ้มปลารวมหน่อยๆนี่ พวกนี้เป็นปลาปลาล่าเนาะค่ะเนี่ยพี่น้องคุณน่ะสบายงามงามเดี๋ยวพาไปเก็บต่อค่ะยังมวนอยู่ค่ะไปพี่น้องเหมือนละค่ะเห็นไหมหูดำเอาปลาขึ้นไปไว้ก่อนค่ะ
นี่ครับ
เมื่อนี้คงจะได้ หัวป่าปลาหลายหลาย ไอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกขึ้นแล้วปลาดุกขึ้นแล้ววันนี้
นะคะปลาดุกอีกพี่น้อง ปลาดุกขึ้นแล้วดิปะนี่
มาสาเขาไปกี่คาดไหมเนี่ย
จับได้ปะสตองเอิญ จับหัวเลย ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องเอาไปกันเด้อค่ะอึบนี่มีแต่ตัวอ้วนมึงดูค่ะพุ่นน่ะ เดี๋ยวหน่วยหนึ่งแมนปะนี่โอ้ ดูค่ะพี่น้องพูดนะ มึงค่ะ โบกมดล่ะไปหาเลาะเก็บหอยกันมาหน่อยเขาพี่น้องมึงสองหน่วยนี่ค่ะ หนึ่ง พูดนะ โอ้ หอยยักษ์ หอยยักษ์ค่ะพูดนะปลากันเลย พูดนะพี่น้องหอยมีตัวน้อยใหญ่ๆค่ะ โอ้ มาพี่น้องเก็บปลาค่ะไหนหูดำเอาปลาขึ้นไปไว้ถ้าเสริมสิพาพี่น้องเก็บต่อเลยเด้อค่ะ ทางเธอนี่จับง่ายอยู่ดอก ตาจับเลยค่ะ ซอยกันจ้า ซอยกันค่ะ เพิ่นไถนาไปพร้อมเด้อค่ะเลยเสียงดังนี่เด้อพี่น้อง ปลาเป็นดีก็ปลาตายคือแบบนั้นมาก แต่ว่าต้องเฝ้าเก็บ เพื่อติดตายเพื่อติดเน่าก็ โอ้เก็บปลานี่ง่ายกว่า ปลาเป็น เก็บยาก ปลานอกเก็บง่าย มาเด้อพี่น้อง มาเก็บปลาน้ำกันค่ะ หลาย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 ไปค่าเก็บน้ำกันพี่น้องคุณน่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะขาวเต็มเลย นะมา เก็บเลยค่ะ หอยพร้อม คุณน่ะโอ้ แต่ปลาขาวอันนั้น ปลาขาวอีไทยค่ะ ขาวอีไทยหน่อย โอ้โห เก็บแบบนี้ดีเก็บแบบนี้ดี โอ้ ไปค่ะ มาค่ะคุณอ่ะโอ้ มาเก็บของพี่ดีกว่า ค่อยนอนอยู่ดี มวนๆพี่น้อง มากหลายเลยขี้ตมนี่ค่ะ ถ้าเป็นพอมีนะหลายๆนี่ก็สิพักพอหลุย โอ้ มาเก็บเถิงพี่ ทางเถิงบกแล้ว ปลาสิเน่า นี่มีแต่ปลาขาวงาม อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งกล่องกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวล้างก่อนเด้อค่ะ ล้างเลยบัดนี้เดี๋ยวมาคัดแยกกันค่ะ มาล้างปากก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ค่ะล้างปลาซอยกันก่อนค่ะ โอ้ ตะวิงกับบ่ได้เอามาไอ้นี่ตะวันน้ำบ่อึดแค่นั้นล่ะนี่ ไอ้แน่ตะวันน้ำบ่อึดเด้อค่ะถ้าน้ำอึดนี่โอ้ยตาย เนาะ ปลานั่นหลายอยู่เด้ แต่ว่ามันขึ้นแบบมุดดินน่ะ ปลาแหลมๆนั่นล่ะ แม่น มุดดินแล้วมันก็ตาย แต่ว่าก็บ่เห็น เพิ่นก็บ่เก็บเอาเนาะ มันหลาย ล้างปลาก่อน โอ้นึกว่าปลาหลายตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าแม่นอันนี้อย่างก่อน นึกว่าสิบ่มีปลาหลายปานนี้เนาะ
ต้องฝังเลยต้องเก็บของ
บ้า ตรงเนี้ย
ว่า
โอ้
ก็ปลากระแยง
ปลากระแยงข่อยย้อม ปลากระแยงนี่ย้อม มันเฮ็ดยาก ต้องเฮ็ดอันนี้อย่างก่อนต้องมีถุงมือหนาๆ เดี๋ยวคัดแยกกันเด้อค่ะ นี่ค่ะผลงานเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ หลายอยู่ค่ะเพราะว่าอีกอย่างเขาแยกไปไว้น้ำเนาะค่ะแยกไปไว้ขายละอันนั้นแล้วก็ให้นายหูดำเอามือไว้น้ำล่ะว่าต้องแพ้ไปน้ำเนาะค่ะนี่ก็สิแยกออกก่อนไปเบิ้งหอยไปเนี่ยค่ะนี่พี่น้องหอยก็ได้หลายค่ะแล้วก็ยังอยู่ในกระสอบอีกเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวเฉิ่มกสิขอไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะพาน้องมาน้องป่าพี่น้อง น้องป่าไม่เห็ดนะปังค่ะบ้านแม่แดงเนาะค่ะเจ้าได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะสวัสดีค่ะสาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ